โอเคเราโดนพิษกับเราโดน slow แต่ผมชนะก่อนนะ มาต่อกันเลยครับกับ Backpack Battle นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นแบบ Random โอ้คราวที่แล้วไม่ได้กด Random มิน่าทำไมได้ Berserker เหมือนเดิมนะครับไป ไปเล่น Ranger กันบ้างนะครับ กระเป๋า เป็นกระเป๋าฮิลที่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วก็ น่าเล่นอยู่ อันนี้เราไว้ข้างนอกเผื่อเจอพวก Ripper ที่ เพราะว่าเอาไปไว้ข้างในอาวุธมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ไปลบ buff เอาฮิลเพิ่ม อาวุธอีกชิ้นหนึ่งจะดีมาก ต้องเอานะครับ แล้วก็เอาฮิลมาอ่ะ แบบนี้โอกาสชนะมีนะครับ เพราะว่าเราฮิลเยอะ เดี๋ยวผมดูก่อนนึงนะ ไม่เอาจอบ เราฮิลเยอะมากครับ ใช้ได้เลยในตาแรกแล้วก็อาวุธเราเยอะ น่าจะสมบูรณ์แบบในการชนะได้ครับ กระเป๋าเดียวกันนะครับ แต่ผมมีฮิลมากกว่า ถึงเขาจะมีบล็อกก็เถอะ แต่ตาแรกมันตัดกันที่ฮิลอยู่แล้วเว้ย ถึงเขาจะบล็อกได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ที่จะทำให้ชนะได้ฮิลมันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะเราเป็นกระเป๋าฮิลด้วยนะครับ เห็นปะผมก็จะเลือดเต็มตลอดเวลาแบบฟินๆนะครับ ก็ชนะไป ไม่มีปัญหา ไฟเหรอ ไม่เห็นอยากเล่นเลยครับ Flame Bash แต่ถ้าเกิดสมมติเอาไฟมาเราจะเล่นอะไรกับคลาสของ Ranger ได้บ้าง มันก็คือว่ามันเล่นมันไม่จำเป็นอยู่แล้วต้องเป็นไฟนะครับ Poison ไม่จำเป็น ก็ไม่เห็นมีว่าจะมีอะไรจำเป็นเท่าไหร่ นอกจากจะเล่น Piercing Arrow ดาบไฟอะไรแบบนั้น งั้นว่ะ งั้น ไม่เอาดีกว่ามั้ง ขอญาตไม่เอานะครับ ขอญาต การันตีว่าน่าจะชนะได้ ที่เหลือก็ เล่นช่องไปเลย เพราะเราคิดว่าเราชนะได้ โอเค ก็ชนะจริงๆครับ เพราะไม่มีทางสู้เราได้นะครับ อาวุธมีชิ้นเดียวอีกต่างหาก ฮิวเราก็เยอะกว่า ถึงเขาจะมีกูเบิร์ดแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเร็วนักนะครับ เพราะว่าเขาวางแค่2ช่อง ไม่ใช่4ช่องด้วย ผมแทบจะเป็นอมตะ ก็เรียกว่าได้อมตะ อมตะเลยก็ว่าได้ เย้ก็ชนะไปรอแค่เวลาครับ ปึ๊บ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  ยื้อไปครับปาทิกมาผมก็ชนะอยู่ดีนะ โอเค เราได้ Hero Sword มา ถ้าเกิดเราได้ Falcon Blade ก็จะดีต่อเรา คาถานี่ Click for me wherever tip ไม่ต้องบอกก็ได้ คาถาเนี่ย มันก็จะเล่นได้แค่ เรียกได้ว่า คลีวูดเซอร์เพนเล่นได้2อย่างเองว่ะ ถ้าธนูก็ต้องหยิบ แต่ผมไม่ได้มีธนูตั้งแต่แรกว่ะ ถ้าเกิดทรอนบลูมเหรอ ลอง no rush no rush เราก็ไม่ได้ปั้นมาตั้งแต่แรกไม่ค่อย work เท่าไหร่ อ่ะ โอ้ มีอะไรก็เล่นนะครับตอนนี้ไฮเลยเหรอ Berserk ค่อยน่าเล่นหน่อย Berserk โอเคครับ แต่ไฮเลยนะ Berserk ค่อยน่าเล่นหน่อยทุกคน อันนี้หยิบ Berserk ผมขอยอมหยิบนะครับ เรา damage ดี เขา damage เพิ่มได้น่ากลัวอยู่ แต่เขาไม่น่าจะเพิ่ม empower ได้มากกว่า1นะ เพราะเรา damage เยอะ แต่ stamina เราน่าเป็นห่วงนิดหน่อย แต่ max stamina เรา7เลยนะ ก็เริ่มน่าห่วงนิดหน่อยครับ เราติดน้ำแข็งด้วยว่ะ ไม่แน่นะ อาจจะแพ้ก็ได้นะ แต่ว่าในเมื่อ damage เขาไม่มีเขาไม่น่าจะล้มเราได้นะครับ โอเคเราชนะละ เพราะว่า fatigue แล้วด้วย ถึงเราจะติดน้ำแข็งเยอะก็เถอะ ผมอยากลองหยิบ อาวุธเยอะๆครับ กล้วยอีกอันก็ ไม่ งั้นเราเล่นเป็นธนูไปเลยดีไหมเนี่ย ธนู งั้นเราอาจจะเล่นเป็นสาย Big Bow เพื่อเอากระรอกมาถือธนูเนาะ แล้วก็เม่นโซนิก อาจจะประมาณนี้แหละ ผมเล่นแต่ธนูก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว น่าจะประมาณนี้ครับ เราก็ stamina ดีขึ้นเยอะ แล้วก็เราจะยิงไวด้วย ผมอยากจะได้เป็น Falcon Blade Falcon Blade ก็จะมาช่วยเร่งพวก ยิงธนูกระรอกยิงธนูจะมาเร่งเม่น จะมาเร่งอะไรพวกนี้ได้ดีครับ เขาไม่ได้ดีกว่าเรา เขาแค่มี Leather Armor ครับ เราปราบได้อยู่คนนี้เฮ้ย แต่ว่าเราโดน poison ว่ะ ผมไม่แน่ว่ะ โอ้โห มีสิทธิ์แพ้สูงมากเลยอะผมลืมดูว่าเราโดน poison อยู่อะ ไม่พลิกด้วย เล่นแค่นี้แหละ ตีบวกเหรอ ก็ใช้เล่นอยู่นะ ตีบวก Poison Ivy Poison Ivy ไม่ได้เล่นนานแล้ว ตอนนี้ต้องเลือกว่าถ้าเกิด Poison Ivy ก็ต้องหยิบเป็น Walrus Tusk ถ้าเกิดเราจะเล่น กระรอกถือธนู ซึ่งไม่รู้จะได้กระรอกเมื่อไหร่เหมือนกัน เอาไงดีวะ แต่เราอยากใช้กระเป๋าฮิวให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมตอนนี้ เราอยากใช้กระเป๋าฮิวให้เป็นประโยชน์อยู่นะ อาวุธผมยังไม่พอเท่าไหร่ คลาส Berserker ก็จะมีชีต ให้เล่น โอ้ย คิดไม่ออกเลยวะ คู่นี้แต่จริงคู่นี้น่าเล่นมากเลยนะ เอาลองวะ ลองเว้ยไม่สนเว้ย ขอลองหน่อยแล้วกัน ไม่รู้อะไรยังไงเหมือนกันแต่ขอลองเว้ย เรื่องแบบนี้มันต้องลองใช่ไหมทุกคน เฮ้ยแต่ผมต้องการ Falcon Blade นี่หว่า ลืมไปว่าเราต้องการ Falcon Blade แค่นี้ก่อนก็ได้ เราต้องการ Falcon Blade ครับผมเลยไม่สามารถจะทำตัว ถุงมือได้เดี๋ยวตัว Stone Skin เอาไปใส่ให้หมวกกับรองเท้าก็ได้ครับเกาะก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอ้โหแต่จะแพ้โอ้โหคอนมีดไม่น่ารอดว่ะ เราไม่มีโล่ด้วย stamina เขาก็จะไม่หมด ก็ต้องยอมไปก่อนอ่ะ เฮ้ยเริ่มไม่ดีละเริ่มชักจะแย่ๆละ ไงดีวะ เล่นแค่นี้จะแพ้ดิ เอาลองดูไม่เป็นไร โอ้แพ้แน่เลยว่ะ เฮ้ยแต่เขาก็ โอ้ยแต่อาวุธเยอะว่ะอาวุธเขาเยอะใช้ได้เลยครับ แต่ว่าเขาวางไม่ได้ลงมาในดูดเลือดก็โอเคอยู่นะเรายังมีทางจะชนะอยู่ เขาไม่ได้วางอาวุธใน Unity Point ทั้งหมดนะครับ เขาวางแค่ชิ้นเดียวแถม stamina หมดด้วย โอเคเขาเร่งตัวเองเกินไปด้วย skill ช่อง Super Special รอดไป แล้วผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยวะ ก็จะมีธนูใหญ่ ไม่เอาเล่นอย่างนี้ดีกว่า คูเบิร์ต คู่นี้เหรอ คิดก่อนน่าเล่นอยู่ว่ะคู่เนี้ย แต่เราต้องเก็บตังค์ไว้เล่นตัว Big Bow ด้วยนะครับเนี่ยผมตัดสินใจแล้วผมเล่น Big Bow นะเพราะว่าเรามี ธนู2อันเรามีแครอทเรามีกล้วยก็น่าเล่นอยู่ที่เหลือต้องทำ Falcon Blade ให้ได้ก่อน เฮ้ยพอจะชนะได้อยู่ถึงเขาจะเป็นบูมแมลงกับ Daggerang ก็ตามครับ แต่ไม่น่าไม่พอครับ พอชนะก่อนแล้วนะ Big bro Big bro man big bro โอเคสงสัยเราเล่นไม่ได้หรอกวะไอ้ที่เราคิดตัวเนี้ย เราต้องเล่นตัวที่เล่นได้ไปก่อน3 บาท ตรงนี้ได้ไหม จะได้ช่องเพิ่มเนาะ อย่างนี้ดีกว่า นี่มันเป็น nature ปะ เป็น nature นี่โอเค ดาบไม่เป็น nature อ่ะก็เล่นได้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวตาหน้าก็จะหาถุงมือมาเล่นหากระรอกมาเล่นอะไรแบบนั้นนะ โอ้โหเจอคอนมี3อันว่ะ ยากที่จะชนะนะครับ ก็มีหมูด้วย ลัคกี้ เวลาก็มีบล็อกเว้ยก็ไม่แน่เว้ยเฮ้ยชนะอยู่เว้ยเฮ้ยชนะว่ะ เฮ้ยเราก็โหดอยู่เว้ย เราต้องหาขวดเหลืองมาทำเม่นโซนิก สับปะรดสำคัญครับ ผมมีอะไรผมก็สำคัญหมดอะตอนนี้ เอ๊ะกระรอกมาแล้ว อันนี้ทำโซนิกได้ ถ้าเกิดเราทิ้ง Healing Herb ได้อยู่นะ เราก็ไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะครับ มันจะทำให้เราแข็งแกร่ง แล้วตาต่อไปก็จะเป็นเม่นโซนิกครับ แล้วก็หาวิธีทำ Falcon Blade แค่นั้นเอง ผมว่าเราก็สู้ได้ละ สู้ได้หมดอะ ถ้าเราได้ Falcon Blade เราได้เม่นโซนิก เราได้กระรอกมาถือธนู2อัน ผมว่าเราเก่งอยู่ เก่งในระดับหนึ่งเลยเว้ย ถ้าเกิดไม่เจอพวก meta โหดๆขนาดนั้นนะเราสู้ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวคนนี้เขาแค่ไวอย่างเดียว อาวุธเราเยอะด้วย ได้มาละ ดีเลยครับตอนนี้ กำลังฟิตเลยของเรา ต้องทำเม่นโซนิกอะ hardwood จริงๆก็พอ เอ้ยได้ป่าวะ ไม่ได้ว่ะ hardwood ทำไม่ได้ hardwood ไม่ค่อยแจ่มอะ ลอง skill ดูแล้วกัน ชี้ <laughs> ได้อะไรวะ กูไม่อยากได้นี่ ไม่อยากได้ มีดพิษ มีดแวม มีดแวมสวยกว่า เชื่อผมมีดแวมสวยกว่าเยอะ โอ้ยเนี่ยเอามาทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ อันนี้มีดพิษ โอเค รวมๆกันไปครับ มีดพิษ มีดแวมอะไรก็เล่นไป ที่เหลือก็คือต้องได้ Falcon Blade ให้ได้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะ เซ็งมาก เฮ้ยเขาเป็นเปิดการ์ด น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเลยการ์ดเขาอีกไกลเลยครับ แต่เราก็เก่งอยู่นะ อ่ะมาสู้กันครับ เขากำลังจะเปิดการ์ดครบ2ใบสุดท้ายน่าจะเป็นการ์ดมังกรไฟ มังกรไฟ2ใบผมไม่ตายอ่ะเรียบร้อยครับ ก็สู้กันนานอยู่ ก็ทำมีดแวม ตามสูตร แล้วก็ชีสนี่น่าสนใจครับเพราะว่า4 บาทด้วย ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่กูจะได้ Falcon Blade โอ้ยอยากได้ Falcon Blade จะจัด ไม่ได้ว่ะ ได้ เล่นไปเลยครับ เฮ้ยผมมีเม่นโซนิกรู้เว้ยแต่เม่นโซนิกวางไงวะอ๋อต้องวางอย่างนี้โอเคต้องเอาหลังเข้าชนนะครับ <laughs> น่ารักปะล่ะ มาเด้ อุ้ยดาบใหญ่แต่เขาเป็นดาบใหญ่ธรรมดาไม่ใช่ดาบใหญ่แบบที่มีความสามารถอะไรครับ ขอให้เขาอย่าได้ Empower 5 แค่นั้นพอ เฮ้ยมันจะได้5แล้วเพื่อน5แล้วเร็วๆ8แล้วชนะก่อนรอดไป <laughs> ดีที่เรามีกระรอกไปขโมยมาด้วยครับ ตอนนี้ผมสามารถที่จะเล่น กูเบิร์ดแครอทได้แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นว่ะ ไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะงั้นๆอ่ะ งั้นๆเลยไม่ได้อยากเล่นมากมายนะ ธรรมดา ไม่เล่นก็ได้เล่นก็ได้แต่ผมไม่เล่นครับ ที่เหลือเราก็ต้องเอากระรอกมาถือธนูแล้วก็เอา Falcon Blade ให้ได้ถ้าได้ขึ้นมาเราจะโคตรเก่ง ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้แล้วครับนี่ <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย หุ้ยขวานใหญ่เหรอ ก็ไม่แน่นะเราอาจชนะก็ได้นะขวานใหญ่ขวานใหญ่ก็มาเด้ ขวานใหญ่ก็มาเด้โอ้ยอย่าใจเย็น แต่ <laughs> เราชนะอยู่นะ เรามีเรื่องฮิวเพิ่ม 40% แล้วเราก็มีเรื่องdamage reduction อีก 22 นะครับ ช่วยเราได้เยอะเลย หนูเหรอเอ๊ะก็ได้วะหนูเอามาถือพอดีเลย ก็ต้องเอานะ อ่ะได้อยู่ อ่ะ ไหวอยู่ยังไหวอยู่ทุกคน ไอ้นี่คือขยะมากครับไอ้ mana mastery <laughs> ไม่ได้เล่นหรอกเพราะเราไม่มีอะไรที่เป็น mana เลยเว้ย โอ้โหอาวุธเขาดีจัดว่ะ แต่ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่แน่โล่เราเยอะเหมือนกันครับโล่เราเยอะเรามี empower เยอะอะไรอย่างนี้เราดีอะ buff เราดีกว่า ชนะอยู่ เอาเราไม่ลงเว้ย เรียกว่าเอาเราไม่ลง ไอ้นี่แม่งไร้สาระ ผมขายไปเลย ได้น้ำถือว่ามันแค่บาทเดียวเองเอ้ยไม่มันก็ไม่ได้อะไรมาก ที่อยากได้ตอนนี้เลยนะก็คือ เต้นหนูอีกแล้วเหรอพอเหอะ2 บาทเอง เอาอะไรวะ2 บาทเองถ้ามันไม่ลดราคาผมไม่เอานะครับ กระรอกมาแล้วลูกจ๋าในที่สุด ตอนนี้ก็จะขายแค่ Falcon Blade ที่ยังไม่ได้ซึ่ง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าก็ช่างหัวมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ผมได้กระรอกอีกตัวแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสุดๆไปเลยครับ พอเล่นอมตะ โหน่ากลัวว่ะอมตะแล้วมันเพิ่ม buff รัวๆอมตะอีก แต่เราก็ระหว่างถ้าเกิดเขาอมตะมันได้3 ทีนะถ้าอมตะเขาหมดแล้วผมยังไม่ตายโอ้โหแต่เลือดมันเยอะเกินปะ โอเคอมตะเขาหมดแล้ว ผม เฮ้ยมันตีทะลุอ่ะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เป็นไงล่ะเสียใจนะครับคุณอมตะคุณก็โดนครับ ถึงคุณจะอมตะแค่ไหนครับคุณก็ยังโดนโจมตีอยู่ครับ วางดีๆก็วางได้นะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับก็วางไปนั่นแหละ วันนี้ขายแค่ Falcon Blade อันนี้ได้3อย่างเนาะ นี่มันเดี๋ยวนี้มันบอกนะว่าอะไรเป็นอะไรที่แมวใช้ได้เห็นตัวจุดปะ3อย่างไม่ต้องไปมองแล้วครับสบายเลย โอ้สบายเลย แต่ก่อนเราต้องมานั่งคำนวณบ้าบอ นี่ตรงนี้ได้ที่เดียว เรื่องตรงนี้ได้ มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมหา Falcon Blade ดีกว่า ยังเดินทางตามหาความฝันต่อไป กระรอกมาอีกตัวก็ มีประโยชน์อยู่ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆครับ กระรอกเดินทางตามหาความฝัน ไม่มีอะไรเล่นแล้ว คือ Falcon Blade กูก็ไม่มา ก็จะมีตัว Pineapple ที่น่าจะต้องเล่น ขาด7โอ้ขาดเยอะไปว่ะ เดี๋ยวค่อยเล่นตาหน้าครับ ไม่ขนาดนั้นแพ้ก็ไม่เป็นไรครับแพ้ก็ไม่เป็นไร ผมจะเล่นกระรอกอีกเหรอวะ อ่ะช่วยกันขโมยเว้ยกระรอกเว้ยมา ช่วยกันขโมย ดาบใหญ่เราก็ไม่กลัวไอ้ขวานใหญ่ขี้ร้อยน่ากลัวว่ะ <laughs> เฮ้ยมันเพิ่ม empower เร็วดีจังแต่เราขโมยมันมาอย่าให้มันได้ empower ขโมย มันมาอีก ขโมยอีกนั่นแหละสวยครับ ผมไม่แพ้ง่ายๆหรอกว่ะ โทษทีนะไอ้เหี้ย ทีเดียวหายเลย ไม่ทันเล่นเลย ไอ้โกงเอ้ย โอ้ยเจอมันชี้ทีเดียวคือหายไปเลยเว้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้กล้วยละ ช่องกูก็ไม่รู้จะวางไหนละอ่ะไม่เอาก็ได้ครับ จะให้เราเล่นก็รอดกี่ตัวพอแล้ว เราได้เม่นโซนิกมาอีกตัวแล้วเว้ยทุกคนอันนี้เป็นสายพิษนะครับ ผมไม่ค่อยกลัวสายพิษเท่าไหร่เพราะผมตีเร็ว เขามีเกราะที่เยอะใช้ได้ครับแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดที่เราจะรวบเขาไม่ได้นะครับ โอเคผมชนะก่อนอยู่แล้วเราเป็นสายแบบตีแรงตีเร็วเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวสายพิษเลยครับ โอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ต้องเล่นอ่ะ นี่ก็เอาหลังรับครับ ไพเปิลก็เล่นไป เล่นไปก็น่าเล่นอยู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ย ทำไมผมถึงเล่นครับก็เพราะว่า เผื่อว่า เราจะได้ออกน้ำ35เราก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งไม่งงเนาะ วิธีเล่นก็จะอะไรประมาณนี้ อุ้ย 0.5 นะผม low สุดๆเลยอะ low แบบ low ติดดินเลยอะ stamina ผม low แบบติดดินอะ โอเค เราก็ไม่รู้จะแพ้ใครเว้ย ถึงเขาจะมีโล่อะเราก็ไม่มีปัญหาเรื่อง stamina max stamina ผม10เลยนะโคตรเยอะ เฮ้ยแต่ว่า buff เขาเยอะว่ะคนเนี้ย แต่เขาเป็นคอนมีดที่มีมีดอันเดียวเองน่าสงสารมากเลย เฮ้ยแต่โหดอยู่ว่ะ โอเคเรา โอ้ น่ากลัวเว้ยคนนี้ แต่ buff ผมเยอะกว่าเยอะเสียใจด้วยนะครับเจ้าน่ะตายแล้ว โหดอยู่นะสายสวนสัตว์ยิ่งไอตัวโซนิกเนี่ย Hyper Hedgehog มายิ่งเก่งเลยว่ะ Every 3.1 3.11 วิทำ damage 10บวก 0.5 0.5 for each spike นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมี damage ทุก 3 วิเราจะตี 15 บวก 10 ประมาณ 16 บวก 10 อ่ะ 26 เราจะตี 26 แล้วยังไม่พอ อ๋อ เพิ่มตาม Empower ด้วยนะ โอ้โห แสดงว่า damage Hyper Hedgehog นี่มันสูงอยู่นะเนี่ย163เพราะว่ามันจะบวกตาม Empower ด้วยเว้ย ไอ้ชี้ยังโหด มันตีทีละเท่าไหร่ Hyper Hedgehog เนี่ยมองไม่เห็นเลยครับ เนี่ย damage 44เฮ้ยแรง แล้วเรายังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า 70 จะให้ตัว Spike 2 Empower 2 แล้วยังให้เกาะอีก 35 แล้วแถมความเร็วนี่ก็ตาม ที่เราวางติดดาวด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โคตรโหดโคตรโกงเลยนะครับ ก็คือว่าอัปเกรดจาก ไอตัว Hedgehog มาขึ้นมาเยอะมาก เพราะมันจะได้ Empower ด้วยเว้ย ดูดิ buff ผมก็เยอะ แล้วแถมเรามีเกราะด้วย โอเคเนื่องจากมีน้องๆบอกมานะครับ จากตาตะกี้นะ สืบเนื่องจากตานี้เลยนะครับ ที่ ผมอยากจะเล่นต่อพิสูจน์ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเราเจอต่อไปเรื่อยๆ เราสามารถมาเล่นได้ที่ History ผมก็จะกดตรงนี้ Battle เราก็จะสู้ต่อไปเรื่อยๆเลย สู้กับคนอื่น โดยที่ไม่เกี่ยวกับพวก rank อะไรแล้วนะครับ แต่เราอยากพิสูจน์ว่าเราจะเจ๋งแค่ไหน เราจะแพ้สายไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็เรามาเจอกับสายปั๊มไฟ ที่ไม่ปั๊มไฟเลย เล่นยังไงของมันวะ แต่มันจะมีฟื้นเลือดจาก เอาไม่ฟื้นด้วย <laughs> ฟีนิกซ์ก็ไม่ฟื้นเพราะมันโดนเราขโมย buff ไปหมดทุกอย่างครับ no เราก็เล่นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ผมจะเล่นอีกสัก5ตาให้ทุกคนดูแล้วกัน ผมอยากรู้ว่าเราจะแพ้สายไหน โอ้ เราเจอสายน้ำแข็ง แต่น้ำแข็งไม่ได้เร็วเท่าไหร่ น้ำแข็ง20ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แล้วผมขโมย buff อย่าลืมว่าผมจะมี เฮ้ย ผมใช้เกราะไปแล้วอ่ะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ โอเค เราโดนพิษกับเราโดน slow แต่ผมชนะก่อนนะ คืออาวุธเรามันเยอะไง เรามีกี่อาวุธอ่ะ ผมนับ1 2เอาก็ลอกก่อน3 4 5 6 7 8อาวุธเรามี8เลยนะครับ มันก็เลยทำให้เราแบบกระจายการโจมตีกันไม่ได้ ถ้าเกิดเราเจอสายน้ำแข็งแล้วเรามีอาวุธแค่2ชิ้นหรือ1 2 3ชิ้นประมาณเนี้ย มันก็จะรอเกินไปเว้ย ทำให้เราอาจจะแพ้ได้ อ่ะสายพิษผมว่าผมก็ไม่แพ้หรอก ยิ่งสายพิษผมยิ่งไม่แพ้เลยครับ เพราะว่าสายพิษมันจะเราโจมตีเร็วเราเพิ่ม empower เร็ว สายพิษมันต้องใช้เวลาประมาณ15วิ up อ่ะ กว่ามันจะแรงมากๆอะครับ แล้วมันต้องใช้เวลา2วิในการทำพิษด้วยนะ ผมก็ชนะนะครับ นอกจากเขาจะแบบเกาะมาแบบ400 500อย่างเงี้ยเราอาจจะแพ้ได้ ลองไปดู mage บ้าง mage เล่น Stuffed Cupcake อันเดียวเนี่ยนะอ๋อ2อัน2อันวิโหดอยู่นะ แต่ว่า mage อ่ะมันจะใช้เวลาประมาณ10กว่าวิเลยนะกว่ามันจะเพิ่ม buff ได้เยอะ แต่เราเร็วกว่ามาดู buff เราดิอย่าลืมว่าเราขโมย buff ได้ด้วยนะครับ ก็เลยยังโหดนะ ผมจะเล่นอีกสักตาสองตานะครับ คนนี้ไม่น่ามีอะไรว่ะคนนี้ไม่มีอะไรเลยเว้ยคนนี้ไม่น่าชนะเรานะ มีกูเบิร์ดที่ดูดีครับ นอกนั้นจะเป็นผสมผสมกัน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าชนะไม่หรอกไม่มีทางอะครับ ไม่มีทาง ผมใช้ stamina น้อยด้วย ถ้าเกิดเราเจอโล่สัก 2-3 อันเราก็ไปได้อยู่ดีนะตาสุดท้ายมา เราจะไล่พ่ายไหมโอ้เจอคอนมีดว่ะ แต่ว่า Mega Clover เขามีไม่ถึง15นะเว้ยอ้าวเราจะเล่น Mega Clover ไงวะ แต่มีดเขาอะเป็นมีดทะลุน่ากลัวครับ ไม่น่าแพ้นะ แต่ถ้าเกิด luck เขาถึง15ผมอาจจะแพ้ได้ ผมชนะก่อนนิดนึงแหละ โอเคก็ไร้พ่ายเลยนะครับสายนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าครับ